สวัสดีครับ วันนี้ทางสาระเร็วจะพาทุกคนมาพบกับ 7 มารยาทที่ห้ามทำในต่างประเทศ มาดูอันดับที่ 7 ก่อนเลยนะครับ อันดับที่ 7 ชาวกรีกเขาถือ ห้ามแบมือต่อหน้า โดยปกติทั่วไปแล้ว หากเราทานอาหารอิ่มแล้ว มักจะแบมือบอกว่าพอแล้วและไม่รับเพิ่มอีกแล้ว แต่ถ้าเผลอไปแบมือต่อหน้าชาวกรีกแล้วก็อาจจะเป็นเรื่องเอาก็ได้ เพราะเขาถือว่าเป็นการดูถูกกันอย่างมาก อันดับที่ 6 ห้ามยกนิ้วโป้งในประเทศตะวันออกกลาง หากทุกท่านไปต่างประเทศในแถบตะวันออกกลาง อย่าเผลอยกนิ้วโป้งใส่พวกเขาเชียว โดยปกติ การยกนิ้วโป้งจะเป็นการบอกว่ามันดีเยี่ยม แต่ถ้าเป็นในตะวันออกกลางนั้น มันจะมีที่มาที่ไปจากการให้สัญญาณในการต่อสู้ของเหล่าทาสในสมัยโรมันเมื่อหลายพันปีมาแล้ว ซึ่งเป็นการตัดสินว่าคนนั้นจะอยู่หรือตาย หากยกนิ้วขึ้นก็รอด หากยกนิ้วลงก็ถูกฆ่าตาย เพราะอย่างนั้นเขาถึงไม่นิยมใช้กัน อันดับที่ 5 มารยาทบนโต๊ะอาหารจีน ถ้าคนไทยไปจีนอาจทำตัวไม่ค่อยถูก เพราะวัฒนธรรมการกินช่างต่างกันเหลือเกิน แต่ในประเทศจีนนั้น ถ้าเรากินหมดจนคำสุดท้าย มันแปลว่าเขาให้อาหารเราไม่เพียงพอกิน เพราะฉะนั้นไม่ว่าอาหารนั้นจะอร่อยแค่ไหน ต้องกินเหลือไว้อย่างน้อยหนึ่งคำเสมอ และกินไปคุยไปโดยที่อาหารนั้นอยู่ในปาก แปลว่าอาหารเขาอร่อยมาก อันดับที่ 4 ไปซาอุอาระเบีย ห้ามพบปะพูดคุยกับเพศตรงข้ามต่อหน้าคนอื่น ซาอุดีอาระเบียนั้น คนที่นั่นจะเคร่งศาสนากันมาก และเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเรื่องศีลธรรมต่างๆ จึงมีกฎหมายห้ามผู้หญิงจับมือทักทายผู้ชายอื่นที่ไม่ใช่สามีของตนเอง ต่อหน้าสาธารณชน อันดับที่ 3 อย่าให้ดอกไม้เป็นเลขคู่กับชาวรัสเซีย ในรัสเซีย ดอกไม้จำนวนเลขคู่ จะถูกนำมาใช้ในงานศพเท่านั้น และถ้าเผลอเราเอาดอกไม้จำนวนเลขคู่ไปเป็นของขวัญให้คนรัสเซียแล้วก็ จะเป็นการแช่งให้เขาตาย อันดับที่ 2 บางประเทศ ห้ามให้ของขวัญด้วยมือซ้ายเพียงข้างเดียว ในบางประเทศ เช่น อินเดีย แอฟริกา หรือศรีลังกา และในประเทศตะวันออกกลาง ถือว่ามือซ้ายเป็นมือที่สกปรก เพราะเรามักใช้มือซ้ายจับสิ่งที่ไม่ดีหลายอย่าง อันดับที่ 1 อาจจะฟังดูแปลกๆ ที่ประเทศบราซิลห้ามทำมือโอเค การทำมือโอเคในหลายๆประเทศ ก็เหมือนการตกลง แต่ถ้าเกิดเอาไปทำในบราซิลแล้วก็ ความหมายก็จะแปลเป็นการให้นิ้วกลางนั่นแหละครับ แต่โอเคเป็นการทำนิ้วกลมๆ ซึ่งหมายถึงรูทวารนั่นเอง สำหรับวันนี้ก็จบแล้วครับ ขอขอบคุณทุกคนมากครับสำหรับการรับฟัง